ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูการ เริ่มงาน ก่อนทำงานว่าเขาทำอะไรกันบ้าง แล้วก็ ทำยังไงกัน ครับผม กล่องของน่าจะเป็นบริษัท อีกบริษัทหนึ่งนะครับ ว่ามีมุม ดูการพับกล่องโชว์การพับกล่อง มุมไว้ครับนี่พับกล่อง นี่ครับผมบรรยากาศ การทำงาน เช้ามาก็วุ่นวายตื่นตั้งแต่ตี 3:30ครับผม ตี 3:30ก็ มาถึง ใช้เวลาเดินทางมาถึง แปลงก็ประมาณครึ่งชั่วโมง ก็ นี่ครับเริ่มจองลงจองร่อง พอได้ร่องเสร็จเราก็จะพับกล่องครับ พับกล่องกล่องจะเป็นในลักษณะนี้หน้าตาอันนี้กล่องของอีกหนึ่งบริษัทครับ ไอ ชุดกันฝนอะไรแบบนี้คือแบบ <laughs> มันน้ำค้างมันแรงครับตอนเช้านี่มันเปียก ต้องสัก2 โมง 3 โมงครับน้ำค้างถึงจะ เหือดหาย วุ่นวายครับคันด้วยนะครับ นี่ครับผมเราก็เก็บไปเก็บไปมันก็เป็นนี้ครับ เก็บมาตอนนี้ ตกอยู่ที่ประมาณถาดละ เหรียญเงินมันขึ้นไป 3.4 นะครับตอนนี้ตกอยู่ที่ประมาณถาดละ168ครับเกือบ170ส่วนแบบมันจะเป็นถาดละ48โคนนะครับ ก็เอา 3.4 ไปคูณครับผม ประมาณนั้น นี่เราก็ทำไปครับช่วงนี้มันมีฝนครับมันครึ้ม ถ้ามันครึ้มสตอก็ไม่ค่อยสุกครับผมสุก ก็แบบสุกไม่ทันเราเก็บอ่ะ ต้องคัดๆหน่อยก็จะได้ลูก ก็ หนาพอสมควรครับผม ถ้า อุณหภูมิมันปกติ ฟ้ามันเปิดแดดมันจะจัดหน่อยมันก็จะสุกครับผมสุกเราก็ยก ไม่ต้องมาเหนื่อยหาแหวกหาลูกนี่ครับมัน ไม่ค่อยสุกครับ ปีนี้ฝนเยอะ ผม พอผมสุดร่องแล้วผมก็ ออกมา พักดื่มน้ำดื่มท่าอะไรได้ครับผม เราพักได้ครับผมเราพักได้ตลอดแต่ว่าเงินเราก็จะหยุดพักเหมือนกันถ้าเกิดว่าเราทำ ตั้งหน้าตั้งตาทำก็เงินเราก็ คือว่ายิ่งเก็บ มันก็จะยิ่งได้อะเนาะ ตามนั้นเลยครับ เป็นอย่างนี้ครับผมพอเต็มแล้วจะเป็นอย่างนี้เราก็จะต้องเอาไปส่งที่หัวหน้าที่หัวหน้ายืนรออยู่ครับผมไปเราไปส่งกันตอนนี้เราก็เก็บป่า นั้นเสร็จเราก็ได้ย้ายทำการขับรถมาคือย้ายแปลงครับผม แปลงนั้นคือว่า ยอดยังไม่ครบเราก็ต้องย้ายแปลงไปจนกว่า เก็บจนกว่าจะครบยอดนะครับผม โอเคครับ นี่ครับก็ขี่ตามกันมา นี่ก็เป็นขบวนคือย้ายมาที่อีกแปลงหนึ่งครับ ดูครับรถอย่างเยอะ ขี่มาถึงก็ต้องมาจองร่องครับผมเพราะสตอแต่ละร่องมันจะไม่เหมือนกันครับ นะครับ มาถึงก็ต้องรีบลงรถครับเพื่อจะไปเอาร่อง เดินจองร่องจองอะไรกันไป วุ่นวายขายกะปิมาก พอมาถึงก็ มาจองร่องมาหาร่องกัน ถ้าไม่ได้ร่องก็ต้องไปเริ่มป่า ต้องไปดักไกลครับ ต้องไปดักแบ่งที่สองตรงนู้นครับผม
อยากคิดจะเอา2,000
นี่ครับมาถึงก็ต้องมาแย่งร่องแย่งกล่องแย่งอะไรกัน กล่องไม่ต้องแย่งครับต้อง แย่งร่อง จองร่องกัน รอหัวหน้ามาครับ คนครับยังเยอะครับ เยอะพอสมควร ถ้ากินข้าวก็คือ ต้องกินกันแบบนี้นะครับไม่ได้แบบว่ากินแบบเป็นกิจจลักษณะในนั้นเนี่ย
ไม่ได้ไปกินที่ภัตตาคาร
คือหิวข้าวก็ต้องรีบกินแบบนี้ครับ
หนูไม่เป็นเนี่ย
<laughs> ไม่มีเวลาไปแบบว่านั่งตั้งวงกันเลย ทำไม ฝนก็ตกอีกแล้ว
ไอ้สองคนเมียเมื่อกี้กอดกันนั่นแหละ
พอมาปุ๊บ ฝนตกทุกทีครับ
ตกเลยอ่ะ
ปีนี้ฝนมันดีครับ ทุกคน ดีจนสตอไม่ค่อยจะสุกพอไม่ค่อยสุกมันก็เก็บยาก ดูดิปกติมันร้อนแดดออกนะนี่มันมีฝนเนี่ย ไม่ผิดพลาดกันได้เนาะ
ผิดพลาดกันได้
นี่ก็อยู่ในระหว่างที่ พักครับรอฝนตกครับ นี่ รอลงแปลงใหม่ แต่ฝนมันตกเนี่ยเห็นไหม ลำบากครับดูดิอยู่แบบ ดูสภาพ ถ้าอยากมาคิดดูดี ลำบากไหมโจ้
ลำบากอยู่
ลำบากเลยเนาะ
แต่ทนเพื่อเงิน <laughs>
ลำบากเลยครับดูสวน
นี่แหละน้องเป็นสตาฟอยู่ด้วยอยากมาไม่อยากให้มันมา <laughs> มันงอน <laughs> มัน
ถ่ายทำงาน <laughs> นี่ครับเราเก็บอันนี้เป็นพันธุ์ Sun Station ครับเป็นพันธุ์ที่แบบว่าใหญ่มากไหนหยิบให้ดูหน่อย ดูหน่อยครับนี่ดูสิโอ้โห3ลูกเต็มมือครับทุกคนดู มันก็จะเต็มเร็วครับ ถ้าเต็มเร็วเราก็ได้ยกเร็วเราก็ได้ส่งเร็วก็ได้เงินเร็วครับแต่มันก็จะมี ป่าที่มัน ลูกเล็กก็มีครับก็ต้องทำใจก็ต้องค่อยๆเก็บไป นะครับสำหรับคนข้างหลังนู่นโอ้ยกอีกแล้วครับ ท่านผู้ชมเฮ้ย ของแท้ ของแท้ครับวันนี้โอ้เดี๋ยวยกเดี๋ยวยกเฮ้ยพรุ่งนี้หยุดแน่เลยครับถ้ายกบ่อยๆแบบเนี้ยอาการแบบนี้ โอ้โห นี่เป็นการเก็บ ขากลับนะครับผมขากลับก็คือว่าการที่เราเก็บไปเราจะเก็บไปอีกฝั่งหนึ่งเก็บไปปุ๊บ เราจะเก็บแค่ คือว่ามือเราเอื้อมถึง แหวกดูด้านในใช่ไหมครับปุ๊บ แล้วอีกฝั่งหนึ่งเราก็จะปล่อยไว้ตอนขากลับพอไปสุดปุ๊บเราก็เลี้ยวกลับ นะฮะเราก็จะมาเก็บ ร่องกลับแบบนี้ ที่มันห้อยตามข้างๆเงี้ยนะ คือเก็บให้เกลี้ยงทุกคน ถ้าไม่เกลี้ยงมันก็จะเสียนะ เสียร่องต่อไปก็คือจะเน่าติดร่องอย่างเงี้ย เราก็จะเข็นไปอย่างงี้ ก็จะแหวกดู ส่วนใหญ่แล้วมันจะอยู่เนี่ยครับข้างร่อง ตรงกลางเพราะตรงกลางเราแหวกเก็บแล้ว เราก็จะเข็นส่วนผมก็จะไม่นั่งนะเพราะว่ามันจะมีแค่ห้อยก็จะใช้มือแหวกแหวก แหวกแล้วเก็บขึ้นมา รีบไป แล้วก็เราจะได้ไปเอาแถวใหม่ ข้อเสียมันก็มีเยอะครับผมงานแบบนี้ข้อเสีย ทุกที่ครับ ไม่มีงานอะไร perfect ครับผมบนโลกนี้ไม่มีงานอะไรที่ perfect อย่างงานเกษตรตรงนี้ก็คือว่าข้อเสียของมันก็คือว่า มันไม่สามารถที่จะ ควบคุมอุณหภูมิ แสงแดด อะไรได้เลย หาก ปีไหนสตรอเบอรี่สุกช้า สุกไม่ดีก็อย่างเงี้ยครับผม ก็ต้องวัดกันที่ หน้างานอย่างเดียวเลยวัดที่สตอดีแล้วก็ได้เยอะครับ แล้วเก็บ เก็บจนกว่า ต้องก้มหน้าก้มตาเก็บนะครับทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวมันครบยอด เขาก็จะให้เลิกเราก็จะได้น้อยแล้วโอ้ยเสียดายว่ะอย่างเงี้ยเสียดายจังวันนี้ทำได้น้อยอะไรเงี้ย แต่ปีนี้ผม ก็ทำไม่ได้เยอะเท่าไหร่เพราะว่าผม มาเน้นที่คอนเทนต์ เอาคลิปไปลงที่ช่อง ก็ ส่วนใหญ่แต่ก็พอได้ครับ เดือนที่แล้วผมรับ7 ลองกลับ ไม่เวท เกิดจากใต้อยู่ใต้ใบ เขาจะลูกแดงๆเข้มๆ ได้เก็บทุกลูกนะลูกขาวขาวครึ่งส้มครึ่งก็ไม่เอาครับ ถามว่างานที่นี่มันดีมากไหมนะ ดีมากไหมผมสำหรับผมก็ผมคิดว่ามันก็ โอเคนะ ดีกว่าทำงานเดือนละหมื่นสองหมื่นอยู่บ้านเนี่ยอย่างผมก็เข้าบัญชี 59,000เดือนนี้ หรือ89,000ประมาณนี้ละมั้ง แล้วที่เหลือก็เหลือ22,000ก็อยู่ ใช่ไหมก็อยู่ เราก็ต้องแบ่งเป็นเงินเราเอาไว้กินในเดือนหน้านะครับเอาไว้ใช้จ่ายเติมน้ำมันซื้อของกินของใช้อะไรพวกเนี้ย มันก็จะเป็นแบบนี้ไม่ใช่ว่าเงินออกมา80,000แสนหนึ่งก็เข้าบัญชีหมดไม่ใช่นะครับเพราะว่าทุกคนต้องกินต้องใช้อยู่แล้วอย่ายิ่งเราทำได้น้อยอย่างเงี้ยทำได้น้อยแบบสมมติทำได้50,000 50,000ก็เข้าบัญชีสัก35,000ก็ต้องเหลือทิ้งไว้ให้เราได้เติมน้ำมันได้ซื้อของกินของใช้อีกเรา15,000ประมาณเนี้ยเพราะฉะนั้นเราต้องทำแบบว่าพวกหน้าตาทำครับไม่ว่าลูกจะดีหรือไม่ดีจะเจอร่องแย่ขนาดไหนเราก็ต้องทำครับผม ทำให้ได้มากที่สุดอย่าท้อ เพราะตอนเงินออกอ่ะ เราจะเสียดาย ผม ส่วนอันนี้ก็ช่วยกันฝุ่นได้ครับกันฝุ่นกันแดดกันว่าต้นสตอมันมีละอองผลของมันครับ เราเก็บแล้วแหวกมันก็จะฟุ้งขึ้นมาบางคนก็ไม่ใส่นะ แล้วคงชินนะ แต่สำหรับผม ใส่นะกันฝุ่น กันแดดด้วย เวลาหน้ามันหมองมันกว่ามันจะฟื้นคืนสภาพก็ใช้เวลานานหน่อยครับ นี่เกือบเต็มครับลองกลับถือว่านี่ก็ถือว่าลูกดีอยู่ครับ เตรียมไว้ให้หมด ปีนี้ ฝนมันดีหน่อยครับ ฝนมันดี ท้องฟ้ามันก็มืดครึ้มครับ พอมืดครึ้มมันก็ไม่มีแดดไงแดดไม่มีแดดก็ทำให้สตอสุกช้า ทั้งป่าก็จะมีผมเนี่ยมาทำช่องอยู่คนเดียว แบบติดกล้องติดอะไรแบบนี้นะแต่คนอื่นเขาทำหรือเปล่าไม่รู้นะ แล้วก็ฝากทุกคน กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ กลับไทยผมก็จะทำ ไปทำในแนวของผมนะครับ ทำอาหารไปในสถานที่ต่างๆบ้างอาจจะขับรถบ้าง เมื่อก่อนผม ตอนที่มีคนมาติดตามใน TikTok แสนประมาณแสนคนนะแสนหน่อยๆผมก็ไม่ได้ทำช่องนะมีคนหลายคนถามทำช่องทำอะไรแต่เมื่อก่อน ผมไม่ได้ทำจริงจังนะครับ ตอนนี้รถก็ยังอยู่นะครับแต่ผมไม่ค่อยได้ขับเลย ตอนนี้ผม ก็จะกลับมาทำคอนเทนต์ ที่ตัวเองชอบ งั้นก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ คันนะครับเนี่ย ขนมันคันนะทุกคนใส่ถุงมือเนี่ยใส่ถุงมือ แล้วใส่ถุงมือนี่โอ้โหมือหลังมือนี่ไหม้เลยครับ โดนแดดโดนแดดโดนขนโดนน้ำเนี่ย หลังมือไหม้ดำเลย แต่มันจะหายครับคน มันก็หายมันก็กลับมาเป็นปกติ ทีแรกผมมาไม่มีถุงมือมาครับโอ้โห ไหม้เกรียมหมด นี่พอเราตกมันตกมันก็ต้องนั่งนะ ถ้าก้มก็ปวดหลังเลยหลังแข็ง ก็มีหลายคนนะครับอยากมาที่ทักเข้ามาคอมเมนต์เข้ามา ผมไม่อยากรับใครสุ่มสี่สุ่มห้าครับ บางทีแบบกลัวเขาทำไม่ได้เพราะมันเหนื่อย หนักเลยแหละ อันนี้ผมถ่ายคลิปนะผมทำไปคุยไปก็เลยช้าปกติผมต้องเร่งตัวเองนะครับ แบบยิกเลยอะ ต้องกลับดกเหมือนกันนะครับเนี่ยคน เต็มแล้วเนี่ย เกือบสุดร่องแล้วครับ เต็มแล้วทุกคนพอเต็มปุ๊บเราก็เลี้ยงด้านหน้าด้านบนให้สวยๆแล้วไปส่งครับ ไม่ให้เป็นหลังเต่านะครับ เดี๋ยวหัวหน้าบ่น มันเป็นหลังเต่าเพราะมัน ก็ต้องไปเขี่ยลง นี่ร่องมันจะสุดแล้วแต่ผมจะเก็บไปเลยเก็บเข้าร่องไปเริ่มร่องใหม่ ถ้าเต็มแล้วเราก็ส่งเลยนะเสียเวลา เหลืออยู่เนี่ย ยากแท้ เรื่องวะ ปัก